รีวิวจำเป็นกับ Colt ม้าหลัง 38 Super นะครับ ปืนเก่ามากศูนย์เหล็ก นะ ของเพื่อนเอามาให้ลองยิงครับ 38 Super ของ Colt นะฮะ 38 Super ก็ถ้าใครยังไม่ทราบมันก็จะ ขนาดเส้น ผ่านศูนย์กลางก็คือจุด38นะ Super ก็คือจะแรงกว่าธรรมดานิดนึงแรงกว่า 9 โอเค ครับ นี้ ผิวสวยสวย นะฮะเก่ามาก นะครับ เดี๋ยวมาลองดู เดี๋ยวใส่แม็กก่อน เราก็ใส่บรรจุแม็กเข้าไปแล้วนะครับ 38 Super อยู่ข้างในนี้แล้ว นะฮะ ครับ ตัวนี้เป็น 1911 นะฮะ เป็นระบบ Single Action นะครับ safe ตรงนี้นะฮะ ก็เพื่อจะไม่ให้นก สับนะครับ เดี๋ยวเราลองมายิง เหล็กแล้วกันเนาะ ยิงเหล็กดูนะครับ โอ้ยสูง ยิงไปแล้วครับ หมดแล้ว นะครับ กระสุนหมดแล้ว ก็โอเคครับ ยิงดีศูนย์มองยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นศูนย์เหล็ก นะฮะ เป็นศูนย์เหล็กอย่างเงี้ย มองค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ถ้าเรา พยายามมอง จับโฟกัสค่อนข้างยากพอสมควร นะครับ ค่อนข้างยากครับ มองยาก นะครับ แต่ว่า โอเคสำหรับปืนโบราณนะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ยิงดีใช้ได้ โอเค